สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 7orn จ้าแม่ออนเองจ้าแม่ออนมาพบกับทุกคนอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้แม่ออนจะมาชวนทำกระทงใบตองแบบง่ายๆกันจ้าพร้อมกันหรือยังจ้าถ้าพร้อมแล้วก็ตามไปดูวิธีทำกันเลยจ้า จ้านี่ก็เป็นแบบและกลีบกระทงที่เราจะต้องพับกันในวันนี้นะจ๊ะ จ้าเดี๋ยวเราจะไปขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูวิธีการพับแล้วก็ วัสดุที่เราจะต้องใช้กันนะจ๊ะ จ้านี่ก็เป็นส่วนใบตองที่เราตัดมาเรียบร้อยแล้วเราก็จะเป็นใบตองที่เราใช้ พับกลีบกระทงกันนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะความกว้างความยาวของใบตองนะจ๊ะ ความกว้างของใบตองนะจ๊ะจะอยู่ที่2นิ้วจ้ะ ความยาวนะจ๊ะ6นิ้วจ้า ทั้ง3ใบจากความยาวเท่ากันเลยนะจ๊ะความกว้างเท่ากันเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการพับนะจ๊ะ เราจะพับเฉียงมาด้านนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับส่วนนี้เข้ามาค่ะ แล้วก็กลับมาด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วพับด้านนี้เข้ามาค่ะ แล้วก็พับด้านนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบตองสีเหลืองนะจ๊ะ พับชิดมุมนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับเข้ามาแบบนี้จ้ะ พับชิด เสร็จแล้วเราก็จะใส่ใบตองอีก1ใบนะจ๊ะ พับเหมือนเดิมค่ะ ส่วนนี้เราจะมาดูส่วนของฐานกระทงที่เราจะใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ฐานกระทงที่เราใช้ในวันนี้นะจ๊ะ ประมาณ 15 เซนจ้า ความสูงของฐานเราใช้ 5 เซนนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้เราก็ได้กลีบกระทงมาครบเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาติดกลีบกระทงกันจ้า เราจะเว้นระยะส่วนนี้ไว้พอสวยงามนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้กลีบกระทงชั้นแรกของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เมื่อเราติดตะปูเข็มนะจ๊ะ น้ำร่องไปแล้วนะ เราจัดทรงให้เข้าที่หมดเรียบร้อยแล้ว ดูสวยงามแล้วเราก็ถอดตะปูออกมาเลยค่ะ ถอดตะปูนะจ๊ะ แล้วเราก็จะใส่ก้านมะพร้าวหรือว่าไม้จิ้มฟันเข้าไปแทนนะจ๊ะ ถ้าสมมติว่าเราเสียบไม้จิ้มฟันเข้าไปก่อนเลย หรือว่าก้านมะพร้าวมันจะทำให้เราขยับตรงทรงกระทงไม่ได้แล้วกระทงของเราค่ะ มันจะแตกเนาะค่ะ แล้วเราก็จะเปลี่ยนก้านมะพร้าวเนี่ยให้หมดทุกอันนะจ๊ะ จ้า ตอนนี้กลีบกระทงชั้นแรกของเราก็เสียบก้านมะพร้าวเสร็จหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดชั้นที่2กันค่ะ ชั้นที่2เราจะติดสลับระหว่าง2ช่องนี้นะจ๊ะ จ้า ตอนนี้กลีบกระทงทั้ง2ชั้นของเราก็ติดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ ส่วนชั้นที่2เราก็จะทำเหมือนชั้นที่1ค่ะ เมื่อเราจัดทรงเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็จะดึงตะปูเข็มออกนะคะ แล้วเราก็จะใส่ก้านมะพร้าวนะจ๊ะ เสียบลงไปแทนนะจ๊ะ แต่นี้เราก็จะทำจนครบนะคะ ชั้นที่2จ้า ส่วนในขั้นตอนนี้เดี๋ยวเราจะมาทำดอกกุหลาบใบเตยกันก่อนนะจ๊ะ อันนี้เราเลือกใบเตยมาแล้วนะจ๊ะ เช็ดทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เราก็ตัดนะคะ เอาครึ่งนึงคือตัดแกนตรงกลางออก ก็จะได้2เส้นแบบนี้นะจ๊ะ ไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปดูขั้นตอนการพับดอกกุหลาบกันนะจ๊ะ จ้าเมื่อตัดมาได้แบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ ใช้ด้านมันด้านนี้นะจ๊ะ ด้านที่ไม่เงาเอาไว้ด้านหลังนะจ๊ะ เราก็จะเว้นส่วนนี้ไว้สักหน่อยนะจ๊ะ สัก3หรือ5เซนก็ได้จ้ะ พับลงมาแบบนี้นะจ๊ะ แล้วก็พับส่วนนี้เข้าไปค่ะ แล้วก็บิดส่วนด้านบนนะจ๊ะ พับลงมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนค่ะ ประมาณสัก2ม้วนก็ได้จ้ะ แล้วก็พับเหมือนเดิมจ้ะ
ตัดบิดลงข้างหลังนะจ๊ะ
จ้ะพอใกล้จะสุดปลายแล้วนะจ๊ะ เราก็จะม้วนกลับด้านหลังนะคะ พอทบแบบนี้แล้วนะจ๊ะ เราก็ใช้ส่วนที่เหลือนะจ๊ะ ส่วนปลายตรงนี้เหลือไว้สักนิดแล้วก็พันตรงก้านดอกเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้แม็กเย็บเลยนะจ๊ะ จ้าตอนนี้เราก็ได้ส่วนของดอกกุหลาบใบเตยมาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกกุหลาบใบเตยไปติดกระทงของเรากันจ้า จ้า ตอนนี้กระทงใบตองแบบง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคน ลองไปทำกันดูนะจ๊ะ ไม่ยากค่ะ คลิปนี้นะจ๊ะแม่ออนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆนะจ๊ะที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชม ที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะจ๊ะ แล้วใครที่เข้ามาติดตามแล้วแต่ว่ายังไม่ได้กดติดตามแม่ออนฝากกดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งๆเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆด้วยนะจ๊ะ คลิปนี้แม่ออนก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำกระทงนะจ๊ะ แล้วก็วันลอยกระทงด้วยจ้า คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วนะจ๊ะ ขอให้มีความสุขกันทุกๆคนด้วยค่ะ ไปแล้วค่ะ เราไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ